สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเซลไม้นะครับกับในช่วงสาระไม้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยกับสวัสดีปีใหม่นะครับลูกค้าทุกท่านก่อนสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ขอให้เป็นปีที่โชคดีสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับขอให้การเงินดีนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มาอุดหนุนรถ isuzu ของเรากันนะครับผมก็อยู่กันเหมือนเดิมช่วงสาระไม้นะครับวันนี้จะขอข้ามขั้นไปดูกันที่รถบรรทุกก่อนนะครับรถบรรทุกที่ผมว่าก็มันจะหมายถึงรถหกล้อใหญ่หรือว่าสี่ล้อใหญ่นะครับสำหรับขนของเยอะๆนะเดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปดูกันว่าการออกรถเนี่ยทำกันยังไงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเรามาซื้อรถปุ๊บเราจะได้ตัวรถพร้อมตู้ไปเลยไม่ใช่นะฮะมันจะได้เป็นตัวรถเปล่าๆหรือที่เขาเรียกว่าหัวกระสือหรือบางท่านจะเรียกว่าชัสซีเปล่าๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันแต่วันนี้ผมมีผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาการขายรถใหญ่โดยเฉพาะนะครับความรู้ก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึงจะพาไปดูว่าเอ้ยเรามีตัวถังแบบไหนบ้างนะครับต่อเคนต่อตู้ต่อกระบะพื้นเรียบนะครับเดี๋ยวเราพากันไปดูเลยนะครับโอเคไป นะครับที่ปรึกษาการขายรถใหญ่
สวัสดีคร
นะคัรับปอนนะครับผม
บ ชื่อปอนนะครับ
ก็จะเป็นที่ปรึกษาการขายรถใหญ่สำหรับที่นี่อีซูซุนครหลวงนะฮะ
ใช่ครับ อยู่ที่พระรามสองนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้ปอนช่วยแนะนำว่ารถใหญ่เนี่ยจริงๆแล้ววิธีการขายเนี่ยหรือว่าลูกค้าสนใจเนี่ยต้องทำยังไงบ้างในการสั่งตัวตู้อะไรอย่างนี้
คือ ถ้าสมมุติว่าพูดถึงรถบรรทุกขนาดเล็ก หรือว่าเป็นตัวสี่ล้อจัมโบ้ที่เรากำลังจะพามาดูรถคันนี้นะครับ
อืมตัวอย่างตัวอย่าง
ก็อาจจะเป็นชื่อรุ่นว่า nlr หนึ่งสามศูนย์ นะครับ แต่วันนี้เราจะพามาดูตัวนี้ เพราะว่าคันนี้ครับจะเป็นรถที่ประกอบเสร็จแล้ว
อื
สามารถส่งมอบได้เลย
ม อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าเบ็ดเสร็จพร้อมพร้อมส่งมอบแล้ว
อ่า ถูกต้องครับซึ่งตอนนี้รถคันนี้เราเหลือเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น
โอเค
ลูกค้าถ้าต้องการใช้รถด่วนครับ สามารถมาดูคันนี้แล้วสามารถออกรถคันนี้ไปใช้ได้เลย
อ๋อเป็นตัวอย่างได้
นะครับ แต่โฉมตัวนี้จะเป็นรุ่นก่อนหน้าโฉมปัจจุบันนี้นะครับ แต่การใช้งานไม่แตกต่างกันมาก ตัวนี้มันจะต่างจากปิกอัพเขาจะเรียกว่าเป็นรถบรรทุกขนาดสองตัน
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าเป็นรถปิกอัพที่เราเห็นบนท้องถนนทั่วไป อันนั้นเป็นรถหนึ่งตัน
วิ่งได้หนึ่งตัน
ถูกต้องครับแต่
แต่ขนเยอะก็คือคันนี้แหละจบ
ถูกต้อง คันนี้ก็จะเรื่องการรับน้ำหนักครับ จดทะเบียนนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่จุดห้า ตันนะครับ ตีรวมๆก็คือเรื่องมิติการบรรทุกอ่ะมันจะเยอะกว่าปิกอัพประมาณเกือบสองเท่าเลย
อ
อ่าแต่เราต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันลูกค้าค่อนข้างแบกน้ำหนักกันค่อนข้างเยอะ
ืม
ถ้าเป็นรถกระบะ
อ่าอ่า
ถูกไหมครับ
ครับผม
ทีนี้รถกระบะลูกค้าก็จะไปบางทีเปลี่ยนเพลาลอย เพื่อให้รับน้ำหนักได้ถึงสามถึงสี่ตัน
อ๋อก็คือใช่ดัดแปลงดัดแปลงตัวรถแหละพูดง่าย
ถูกต้องแต่ตัวเนี้ยมันสามารถรับน้ำหนักด้วยตัวมันเองนะครับ
ๆโอ้
เดี๋ยวพามาดูด้านข้างมา
โอเค
อย่างตัวด้านข้างรถนะครับ ตัวนี้โครงสร้างจะเราจะใช้เป็นโครงสร้างรถบรรทุกทั้งหมด
อ๋อครับผม
อ่าแชสซีเป็นแชสซีคานแข็งสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลย
อืม
ตัวยางรถครับตัวนี้จะเป็นยางรุ่นก่อนนะครับ จะเป็นยางเรเดียลนะครับ
อ๋อยางสำหรับบรรทุกเลยเนาะ
ใช่ ตัวนี้ก็จะจะยังเป็นล้อล้อยางสีดำแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นคนละรุ่นกับรุ่นปัจจุบัน แต่การใช้งานก็ไม่แตกต่างกัน
อืม โอเค
นะครับ
เดี๋ยวผมถามหน่อยอ่ามิติเนี่ยของตัวตู้เนี่ย
ครับ
คือมันตายตัวหรือว่าแบบลูกค้าสามารถสั่งได้หรือเปล่า
คือถ้ามิติตู้อ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นอ่าลูกค้าต้องการบรรทุกอ่ะเราต้องดูประเภทสินค้าก่อนว่าสินค้าที่จะบรรทุกอ่ะเป็นประเภทไหน
ครับผม อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าสินค้าที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะอ่าเราจะเน้นมิติตู้ที่ปริมาณพื้นที่ไม่ไม่เยอะมาก
อ๋อแต่ในความแข็งแรง
พอรถมันต้องแบกน้ำหนักเยอะ แต่ถ้าสินค้าค่อนข้างเบาเราก็สามารถทำตู้ค่อนข้างใหญ่ได้
อืม
อ่าแต่ชัสซีของเราครับจะยาวที่ประมาณสามเมตร
อืม อืมฮึ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการบรรทุกเพิ่มเติมว่าจะยาวกว่านี้ได้ไหม ต้องมาคุยสเปคกันอีกทีหนึ่งแต่สเปคทุกอย่างเราสั่งได้
อ๋อ ก็จริงๆตัวรถมันจะมาเป็นแบบล้นๆแหละก็เป็นชัสซีอย่างเดียว
ถูกจะมีแค่หัวรถกับชัสซีอย่างเดียว
อ่า
จะไม่มีตู้ตัวนี้มา
ใช่ก็คือแบบว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนคือสามารถสั่งได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
แบบอ่าสมมติว่าอยากทำเป็นแบบพื้นเรียบอย่างเงี้ยฮะจะขนเหล็กยาวก็
ได้
ได้เหมือนกัน
อ่าจะเป็นอย่างตัวถังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูอ่าจะมีเป็นคอกบรรทุก
อ๋อโอเค
คอกกล่องคอกแป๊บน้ำตู้บรรทุกจะเป็นตู้เปิดท้ายสองบาน หรือเปิดด้านข้างก็ได้
อ๋อก็คือแบบอย่างนี้เปิดด้านข้างได้
อ่าสมมติบางทีเราจอดข้างถนนถูกไหม
อ่ะฮะ
แล้วพื้นที่การขนของเรามีค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ย
อ๋อก็ต้องขึ้นด้านข้าง
เราก็ไม่ต้องเปิดหลัง เปิดด้านข้าง แล้วก็ยกของลง
โอเคสั่งได้
ก็ค่อนข้างสะดวก อ่า
อืม นะก็จริงๆก็ถ้าอยากได้ตัวถังแบบไหนจริงๆก็ request ได้ค่อนข้างเกือบทุกแบบอะเนาะ
ถูกต้องแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้ายังแบบสงสัยอยู่ว่า
นะฮะ
เอ้า แล้วตัวถังแบบไหนจะเหมาะกับเราอ่ะ ก็ทักมาปรึกษาทักมาคุยกันก่อน เราจะได้แนะนำให้ว่าควรทำตัวถังแบบไหน
อ๋อ ได้ครับอย่างนี้เดี๋ยวนิดนึงมีตัวอย่างของรถที่ไม่ได้ติดตั้งตู้ไหมอ่าจะให้ลูกค้าได้ดู
นะครับ ตัวอย่างรถ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดู แต่ทีเนี้ยเราฝากตัวนี้ไว้คันนี้ไว้ก่อนนะครับถ้าสมมติว่า
อ่ะโอเคโฆษณาหน่อย
อ่า ใครสนใจ แต่ตัวเนี้ยคือต้องบอกกันว่ามันเป็นรถโฉมก่อนรุ่นปัจจุบันนี้
<laughs> อืม
มันจะแตกต่างหลักๆ ก็คือตัวกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกมือหมุนแค่นั้นเอง
อ๋อ
อ่า แล้วก็รุ่นโฉมปีอาจจะเก่ากว่านิดหน่อย แต่ว่าก็คือ
ใช้งานได้
ถ้าไม่ซีเรียสในใช้งานตัวนี้ออกได้เลย
ส่วนลดเยอะแหละ
อ่า สี่หมื่นเก้าครับ
<laughs>
รถไปใช้งานแบบนี้ได้เลย
อ๋ออันนี้ก็คือโปร สี่หมื่นเก้าพันขายของตรงนี้ขอแวะขายของแป๊บหนึ่งนะฮะ
ถูกต้องครับ อ่ามีงบสี่หมื่นเก้ารับคันนี้ไปได้เลย
ก็จะออกรถสี่หมื่นเก้าพัน โอเคอย่าลืมค่าโฆษณาผมด้วยนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่เป็นไม่ได้ติดตั้งหน่อยไป
<laughs> อ่ะได้ครับ เชิญครับ
โอเค โอเคครับผมอืมอ่าปอนครับตัวเนี้ยเป็นแบบเดียวกับคันเมื่อกี้เลยหรือเปล่า
ถ้าถ้าสมมุติว่าแบบอะครับ คนละแบบเลย
อ๋อหมายถึงคนละรุ่น
คนละรุ่น ตัวนี้จะเป็นหกล้อ
อ๋อ อ๋อแต่เราด
อ่าเป็นหกล้อไซูส์กลางแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือจะเป็นหกล้อ
ดูตัวอย่างแทนได้
รถเวลาส่งมาที่เราอะครับ จะเป็นรถหัวรถกับแชสซีแบบนี้แต่คันที่เมื่อกี้เราแนะนำกันไปคือมีตู้แล้ว
อ๋อ อ๋อก็คือรถเปล่าๆก็คือเขาเรียกว่าต่อตัวตู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต่อตัวถังเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ครับ
อ่าอย่าง
อันนี้ก็คือรถรอสำหรับ ส่งเข้าไปต่อ
อ๋อ
อ่าก็จะมาโล่งๆแบบนี้เลย
อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับลูกค้าก็สำหรับรถใหญ่เนี่ยจะไม่เหมือนแบบว่าปิกอัพปิกอัพเนี่ยคือเราซื้อปุ๊บรถมาถึงเราปุ๊บเราจำหน่ายได้เลยแต่ถ้าเป็นรถใหญ่เงี้ยฮะเวลามาส่งถึงเรามันจะมาเป็นหน้าตาน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังส่งมอบไม่ได้เลยที่ว่าเราจะต้องเอาไปต่อตัวตู้ตาม
อ่าถูกต้องครับ
request ที่ลูกค้าสั่งมาก่อน
ถูกต้องตามออกแบบตามลักษณะการใช้งานเลยครับ
นะครับ อืมก็คือมีหลายแบบ
อย่างตัวนี้เป็น อ่าตัวนี้เป็นหกล้อตัว เอฟ อาร์ อาร์ อ่าสเปคนี้จะเป็นหกล้อตัวสั้นนะครับ
อ๋อ
สำหรับทำ Mack Talk ก็คือตัวนี้จะไปต่อเป็น dump
อ๋อ
อ่ารถ dump เคยเห็นไหมครับรถ dump
ไม่คุ้นๆเหมือนจะเห็นตามแบบที่ก่อสร้างนะ
อ่าสายงานก่อสร้างก็คือจะ dump หิน dump ทรายใช่
ที่จะเป็นแบบว่ายกทรายอะไรเงี้ยอ๋อ
ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ
อ๋อจริงๆเท่ากับว่าจริงๆรถใหญ่เนี่ยมีรุ่นค่อนข้างเยอะนะฮะ
มีเยอะมาก
แบบ
ต้องบอกว่าแบบ
สี่ล้อหกล้ออะไรอย่างงี้
ถูก
โอ
คือการใช้งานค่อนข้างอ่าระบุประเภทแตกต่างกันออกไป
้ อ๋อก็คือเฉพาะเจาะจง
ถูกต้องครับ
สี่ล้อสำหรับงานหนึ่งหกล้อสำหรับงานหนึ่ง
ถูกต้อง
อ๋อรายละเอียดประมาณนี้
ใช่ครับ
นะครับจริงๆก็แต่ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าเขาตั้งใจมาซื้อเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาอยากได้สเปคแบบไหนอะเนาะ
ใช่
นะครับโอเค
ทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูสี่ล้อคันที่ต่อตู้เสร็จแล้วดีกว่าว่าหน้าตาที่แบบเป็นยังไงแบบไหนบ้างมีมีต่ออีกแบบหนึ่งที่
อ่ะ มีอีกเหรอฮะ
มีอีกครับอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินไปดูครับ
อ่ะ เดี๋ยวพาไป โอเค
เชิญครับ ก็นี่เลยครับอีกรูปแบบหนึ่งที่เมื่อกี้บอกอ่าตัวตู้ที่ที่เราบอกว่าเฮ้ยเราสามารถออกแบบเป็นเปิดด้านข้างได้นะอ่าก็จะเป็นเปิดแบบนี้
อ๋อ
นะครับ
อ๋อนี่เป็นตู้เย็นหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อ่าอันนี้จะเป็นตู้เย็นตู้ทำอุณหภูมิ
<laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นรถลูกค้าที่เอามาเข้าศูนย์
รถลูกค้าครับมาเข้าศูนย์ที่เรานะครับลูกค้าใช้สำหรับบรรทุกน้ำแข็งพอดีตู้ด้านในจะเป็นตู้ทำอุณหภูมิติดลบก็ได้
นะพี่ อ๋อคือไม่ใช่แบบว่าเอ่อแบบแค่แอร์
ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าตู้ฟรีซหรือเปล่านี้
ใช่จะเป็นตู้ฟรีซ
โอ้
อ่า
มีบันไดด้วยนี่
ถ้าสำสำหรับบรรทุกค่อนข้างเยอะบรรอ่าบรรทุกติดลบด้วยก็จะเป็นทำเป็นตู้ตีผนังอัดโฟมด้านข้าง
โอ้
เพื่อเก็บความเย็น
detail จริงๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่อนข้างเยอะครับ
อือหือ
แต่ตู้แบบนี้ก็ใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับเราก็บริการต่อตัวถังให้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว
อ๋อได้ครับ
อ่าอย่างที่เมื่อกี้อ่าไม้บอกนะครับว่าลูกค้าเอารถมาเข้าที่นี่
ครับผม อ่าศูนย์
อ่าที่เรานะครับเป็นทั้งศูนย์บริการทั้งรถปิกอัพและรถบรรทุก
ครบวงจร
ครบวงจรลูกค้าบางทีมาออกรถที่เราเฮ้ยเราจะไปเข้าศูนย์ที่ไหนมาเข้าที่นี่ได้เลยอ่า
มาทีเดียวจบเลย อืมจริงๆก็คือไม่ว่าจะเป็นรถเก่าขนาดไหนหรือว่าออกไปนานขนาดไหนจริงๆเราก็รับบริการเข้าศูนย์หมด
ดูแลให้ครับดูแลให้ทั้งหมดนะครับ
โอ้ก็คือมาทีเดียวจบเลย
ไม่ไม่ได้ ถูกต้องที่สำคัญก่อนเข้ายังไงนัดหมายเข้ามาก่อน
นะครับ อ๋อใช่จะได้ไม่ต้องรอคิว
อ่าเรามีบริการนัดหมายให้ด้วยนะครับก็โทรติดต่อศูนย์บริการเราเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าที่เราทำการนัดหมายโทรติดต่อกลับไป
โอเคได้เดี๋ยวโฆษณาหน่อยที่นี่เราที่ไหน
ครับ อ่าของเรานะครับอีซูซุนครหลวงนะครับจะอยู่ที่สาขาพระรามสองนะครับที่จะเป็นทางสำนักงานใหญ่มีทั้งศูนย์บริการรถปิกอัพและรถบรรทุก
เผื่อลูกค้าไม่ทราบ โอเค
หรืออีกที่หนึ่งนะครับที่ศูนย์บริการรถบรรทุกเราจะอยู่ที่อีซูซุนครหลวงสาขานวนครที่ปทุมธานี
โอ้ไกลเลยเนาะอันนู้น
อ่าเรามีสองที่เข้าได้ทั้งสองที่เลยครับ
อืมแต่แนะนำก็มานี่จะได้ดูแลกันได้นะครับ
อ่ามาที่นี่ได้เลยครับผม
โอเคได้เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเซลล์ปอนมากนะครับยังไงเดี๋ยว
ได้ครับขอบคุณครับ
ฝากไว้หน่อยนะครับที่ปรึกษาการขายรถใหญ่ก็ถ้าใครสนใจในเรื่องของอยากได้สาระในเรื่องของตัวถังแบบไหน นะครับเดี๋ยวทักมาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ปอนนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ให้นะครับด้านล่างนะครับ
อ่าให้ปอนนี่แหละโทรกลับไป
ก็โทรติดต่อได้เลยรถบรรทุกตั้งแต่สี่ล้อหกล้อสิบล้อยันหัวลากเรามีครบทุกรุ่น
โอเคได้ครับยังไงขอบคุณปอนมากนะคัรับ
ได้ครับ ขอบคุณคร บสวัสดีครับ
โอเค ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับช่วงสาระไมค์นะครับก็วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เป็นคนแนะนำด้วยตนเองเพราะว่าบางทีผมอ่ะจะค่อนข้างขายรถปิกอัพซะส่วนใหญ่แต่ก็อยากจะมีน้องปอนนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถใหญ่ก็สามารถทักหาเขาได้ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับ อี พี สอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ